สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเอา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 
โอ้ยเอาไปยานะเอาไปยานะ
มาไหม
เอามาพี่เอามาพี่
ออกมาหน้ากับน้องไดมอนด์พี่น้องมื้อนี้
อ่าเดี๋ยวนะบ้านทำไมสูบน้ำให้ง่วงกินบ้านนะ
น้องไดมอนด์
ง่วงอยากกินน้ำมาใช้โง่มาใช้เหรอวะ
นี่ก็จอมแสบคนหนึ่ง
ใช้อยู่ง่วงอยากกินน้ำ
หันหน้ามาดู สบายดีดู
โอ้บ้านเราเนี่ยมาหุ้นให้มนตาถึงมนตา
อ๋อสบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง <laughs> เตะมาอีกเด้อ นี่ก็จอมแสบคนหนึ่งเลย
มึงเอาเงินกูบ่ ฮะ เงินกูบ่เห็นสองพันมึงเอาไปบ่ น้ำ
โอ้สูบสูบน้ำแห้งงัว
เออซุปซุปอ่ะ ซุปซุปน้ำก็ว่าแม่นนะ ซุป
สูบแห้งๆ สูบแห้งได้ไหม ไปไปสวนผักไป นี่สิถือหัวเจ้าของฮะ
ว้าว
ใส่งวบคำดิ
อืม
นี่บ่ แม่นบ่ <coughs> โอ้ถาพ่อแก่ขึ้นมาแต่นะ ไปเข้าสวนไป โอ้สูบน้ำให้งัวก็เป็น ทำไปยะอันบ่ ต้มซะเด้อ ไปเข้าสวนเข้าสวน
เก็บผัก
เข้ามาสวนผักเขาแม่
ไก่ซ้ายพี่น้องเอ้ยมางองมาแง่งฮักเอาตะงางอันลวดมาใส่ยางมาใส่
ไดมอนด์
สุจ้า
ยังขนาดบูแท้
สุจ้าสุจ้า
อ้าว ฉันมาโซ่ขี่โผเลย
อย่าไปซ้อกี่โผติลูก
มาดีป่ะลุงดู
สบายดีปัดลุงก่อนเอาถูจ้าก่อน
เอาหน้าโบเลยไปยังได้เนาะบานนี้ เก็บผักเก็บผัก เก็บได้ไหมผักนะ เซ็ตเซ็ตสิลบสิผักแล้วเนาะ
เขาสลัดงามเนาะ
เอา ถูจ้าได้ไหม เก็บได้ไหมผักนะ
โอ้ยมา
<laughs>
<laughs> มาก็พอมา
มา ผักบัวแล้วตัวใหญ่ๆนี่แม่
เออเขาบัวเลย
เขามาดูเขามาเดินเขามาป่าดู อยู่ในป่าพักนี่ มี ใช่นะ
ถามเขาถาม
มาแต่แก่พื้น
ถามว่าจะแก่พื้น
โหผักบกก็ได้ โหแล้วเหยียบมันนะพอโลจะพ่อมาจากตาย หวานทางจระเข้
อย่าโลดติ
เอ้ย มาพี่มาพี่ โอ้ไดมอนด์โยสิลกว่า
อย่าอย่าอย่ามาเจ๊มาโต
ลกคนนั้นใหญ่ๆเลย
อย่าอย่าอย่าหักก็แล้วนี่นี่นี่
<laughs>
สอบมองผู้ใหญ่ก่อนเถอะ
ถามเราดูเรามาแต่ไส
ถามถามใหญ่ด้วยนะสายใหญ่ค่ะ ถามใหญ่แม่ไว้ไว้ ยาโอ้โหหมุนแล้วกูไม่แม่นแม่น
โอ้ยมันหยุ่มเนาะ สวนผัก
เขามึงอย่าให้มันเจ็บหลาย
ว้าย
บอกเก็บบอกเก็บไม่เท่าสิเก็บเพิ่มเพิ่มไปไล่มาไปทำไมอย่างนั้น
ขอไปที่โต๊ะเฮ้ย
ไป
แต่จะถามมันเลยอืมเวลาเน้นไป
อืม
<laughs> ไผน่ะไผมาเลยนะ
เอามายัง
ไผมานะ
โอ้ย
มาครับได้กินมันเสียงโต๊ด ยินบ่ เห็นบ่ น่านั่นก็เออ
เน้นโต๊ดบ่
เหม็นบ่โต๊ด เหม็นโต๊ดบ่ น่า แต่เราเปิดรถมันจะมาเหม็น
เมื่อเช้านี่เม้นโต๊ดให้พี่น้องเอ้ย
กูเอา เอาเมื่อไว้แท้
เอามาทั้งนี่นะมันมานะมันนี่นะ
เมื่อแล้วแล้ว
ยากมาก
เมื่อโลดค่ะจะมาเมื่อทำเทาค่ะ
เหม็นบ่ตด
เมื่อนะพ่อบ่
น่านขนาดเห็ดอันยังว่าเหม็น
อืมสิมือแล้วบาทนี่
อ๋อมาเห็นบ่น่ะ
โอ้มีกับผู้ยแลนผู้อีหาน้อยอันนี้ก็ได้พวก
เรียกว่าส่วนมันยังนะ แต่โอ้ยหมากับพ่อมา
โอ้แลนเสียงดัง
โอ้
ไล่เอาในนั่นล่ะ
โอ้แลนนังถ่ายรูปเอามันแน่เขาเห็น
อ๋อมันสิมืออะไร มาพี่
เจ้านั่นนะ
เอาพี่
มาพี่
นี่
อ่า
มาพี่ ไปมาเก็บผักนี่
มันจะขับอยู่แล้วจังหน่อย
มาเด้อมาเด้อ
มาเก็บผักพี่จะหน่อยจังมืออ่ะ
หนักโลกไข่อีกแล้ว
บ่ต้องมือดอก
โลกไข่อีกแล้ว มันสิล่มนะ
เอามามันมันถ่ายกันมา
เมื่อกี้เรากำลังโค้งพอดีนะ
มาพี่
โอ้ ไป
ผักปลอดสารพิษบ่นี่ฮะ
พี่มาพี่
ต่อทานผิดเด้อมีแต่ฝุ่น
เก็บผักมาใส่
ไป
แกงไข่หมูแดงพี่น้องเอ้ย
นี่
พัก
ผักอันนี้นะ
ใส่ไปน้องเอ้ย
งามบ่เดี๋ยวนี้ต้นนี้นะงามอยู่นี่
งามแต่แท้ งามบ่มีไฟถ่อเลยพัก
มาพี่ใช้งวบครับเด้ บ่
นี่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 ดึงนี่ดึงตัวนี้ดึงตัวนี้ หยุดหยุดหยุดนี่ดึงนี่ดึงนี่
เออลกโลดนะ
อืม เอาไปคือลงเตาเห็นเขา
ได้บ่
โอ้ยมันต่างบ่มีใบเลย
แนวหนาพี่ เอาจะไปใส่ตรงยางนั่นน่ะ
โอ้ยจะจะว่า
นะ
เก็บไปยัง
อ่าเอามาใส่เดี๋ยวมันเก็บมาใส่ตรงยางเด้อ
ขั้นกินกว่า
มาอื่นก่อนค่ะ
เออ
ป้าสมบังในพี่น้อง
โอ้ลงเลย
น้องแม่บ้านเหยียบน้ำพักงามแล้วบนบน
อ๋ออ๋อ
เซ่เซ่เซ่เอาเอา
มุนเบิดบาดนี้
หาแข่งกันงาม
น่านมุนมาสั่นแห่งยังลงผู้เจ้าว่ามุน
โอ้ สามนี่ยังดื้อสามนี่ได้นี่เซ็ตเซ็ตบาทนี่บ่ได้เลือ
จองทัน
ล่มผูบล่มผ้าไปนะมาพี่ไปใช้นะ หาไปลูกไผ
แม่
ฮะ ลูกไผ
ลูกแม่นางบ่
บ่
บ้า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 ไปเลยบ้า
อิหยังเลย หาไปลูกไผ อยู่ซื่อเลยนะคือดื้อแท้ อ๋อ ไปใช้อีกเลย เขาไปได้ได้นะ น้องเขตนะฮะ ทำลูกไผ หืม
ลูกนาง
ลูกนางบ่
ลูกนาง
อะ พอบักหำซื้อยัง ฮะ ซื้อยัง
ทิพย์นะ
ไปแล้วลองไม้ถาพัวด้วยฮะ อือไปใช้บัดนี้นะ บ่ ไปใช้ ลบหน่อยเนาะหางูอ่ะบ่ บรรยากาศยามแรงๆ
ลูกไปเด้องัวสาวน้อยนะลูก
สาวน้อยสาย เออสิไปจับขี้งัวเด้อ ใส่งัวบักหามน่ะสิดู ใส่งัวนะ เอาเอามันจะชนเอา
อีรอดแล้วแม่จับอยู่บ่รักอีรอดนะข้างหน้าดีเด้อนี่
อีหยังน่ะ
แม่คุณพญานั่น
พอดูโหพอดู อีหยังน่ะ โผ เอามันสิชนแล้วบัดนี้
อบูสู้หาฮะอบูไว้
ห้องงัวดู
อบูไว้อบูอบูดู
เอาไปยังแล้วบัดนี้ <laughs> เสร็จสิเตะเนาะมันแม่แม่ โผปลาไหลงัวเลย
งัวเอาดู
มันบอกว่า จะไปหางัวเลย โผมันจะไปผูกงัวไม่ได้นะ
อ้าวงัวกระย่านผู้เจ้า งัวย่านผู้เจ้าแล้ว ไม่ใช่ถูกอีรอดก่อนให้อีรอดเด้
หือ
ดูป้าป้าเข่าดูเข่า
เอาให้เหยียบขี้งัวเด้อ
ไปผูกเอาอะไรอีรอดให้อีรอดเป็นบ่อีรอดเลย
มาฮอนนี้ขอจบคลิปแค่นี้เลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามสองบ่าวแมนนี่เด้อพี่น้อง สบายดี